ก่อนนอนคืนนี้นะครับ เรามาดูขั้นตอนการนวดหน้านะฮะ เราต้องนวดหน้าอย่างนี้นะครับ ทุกคืนก่อนนอนนะครับ เพื่อที่จะให้แบบว่า ไร้สิวฝ้าจุดด่างดำ เลือดฝาดดีนะฮะ เพราะว่าการที่เราทำอย่างนี้มันจะทำให้เราแบบ เหมือนเป็นการโกซาหน้าฮะ เราก็จะกดจุดอย่างนี้นะครับ กดจุดอย่างนี้ กดจุดอย่างนี้ กดจุดสันจมูกนิดนึงนะครับ กดจุดนี้นิดนึง ปิดเปลือกตานิดนึง กดจุดอย่างนี้ฮะ ตรงนี้จะเป็นการนวดอย่างนี้เพื่อผ่อนคลายนะครับ แล้วก็มุมปากนิดนึง ยกมุมปาก มันอาจจะมีแบบริ้วรอยอย่างนี้นะฮะ เรายกขึ้นมา เรายกขึ้นมา เรายกขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ มันจะทำให้หน้าเราผ่องใสนะครับ ทำอย่างนี้ทุกคืนทุกวันนะครับ เราจะได้มีหน้าตาที่ไร้ริ้วรอยนะฮะ อย่างนี้ทุกคนนะครับ แล้วหน้าจะได้ตึงแบบนี้นะครับ สวยๆแบบน้องคนนี้ น้องหยาดฟ้า ปริ้ง